Fresh News สื่อจอมบิดเบือนของกัมพูชา รายงานว่าระหว่างการแถลงข่าวสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อช่วงเช้าวันนี้ เพนโบนา รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะโฆษกรัฐบาลกัมพูชากล่าวว่าในช่วง ห้าร้อย ปีของประวัติศาสตร์สมัยใหม่ กัมพูชาไม่เคยมีเสถียรภาพทางการเมืองและการพัฒนาที่ยั่งยืนเทียบเท่าปัจจุบัน โครงสร้างพื้นฐานทางสังคม การคมนาคมและระบบการศึกษาได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดด เด็กและเยาวชนกัมพูชามีโอกาสเรียนรู้และเติบโตอย่างมีความสุขยิ่งกว่าที่เคยเป็นมา ซึ่งล้วนเป็นผลพวงจากการดำรงสันติภาพในระยะยาว การแถลงข่าวครั้งนี้เพนโบนายังได้กล่าวยกย่องบทบาทของผู้นำสูงสุดของประเทศ โดยเฉพาะสมเด็จฮุนเซนผู้ก่อตั้งยุคแห่งสันติภาพ และฮุนมาเนต นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันว่าได้อุทิศตนเพื่อการรักษาสันติภาพและความมั่นคงของชาติอย่างเต็มที่แม้ต้องแลกด้วยความยากลำบาก รัฐบาลภายใต้การนำของสองท่านยังได้รับการสนับสนุนจากประชาชน พระสงฆ์และผู้ศรัทธาในศาสนาต่างๆ ซึ่งต่างยึดมั่นในอุดมการณ์สันติภาพอย่างแน่วแน่ ประเด็นสำคัญที่เพนโมนาเน้นย้ำคือการที่รัฐบาลกัมพูชาสามารถปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนด้วยวิธีการสันติผ่านการเจรจาแบ่งเขตแดนกับประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งนำไปสู่การกำหนดเส้นเขตแดนที่แม่นยำที่สุด และการก่อสร้างถนนวงแหวนชายแดนที่ยาวที่สุดในประวัติศาสตร์กัมพูชา ทั้งนี้เพนโบนายังย้ำในช่วงท้ายของการแถลงว่าผลงานเหล่านี้เป็นข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ที่ไม่อาจปฏิเสธได้ และถือเป็นมรดกสำคัญของรัฐบาลแห่งประชาชนกัมพูชา ที่ทุ่มเทเพื่ออนาคตของประชาชนและประเทศชาติ ต่อประเด็นนี้ทำให้ชาวเน็ตไทยรุมเข้าไปตอบโต้ไม่น้อย โดยส่วนใหญ่บอกว่ายังไม่ตื่นจากฝัน บ้านมึงเพิ่งเป็นประเทศยังไม่ถึง แปดสิบ ปี ก็ถูกของเขานะ เป็นทาส สี่ร้อย ปี เขมรแดง ห้าสิบ ปี ฮุนเซนประมาณ สี่สิบ ปี รวมๆแล้วก็เกือบ ห้าร้อย ปีละ เจริญได้เท่านี้ก็น้ำตาไหลแล้ว ถ้าไม่มีตระกูลฮุนก็น่าจะพัฒนากว่านี้นะ งั้นก็อย่ามาขอความช่วยเหลือจากพวกกูนะพวกทาสกราบตีนกันไปอย่างนั้นแหละดีที่สุดแล้ว เป็นเมืองขึ้นสยาม สี่ร้อยสามสิบสอง ปีเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส เก้าสิบ ปีถูกพอพจน์นวลเจียงเฮงสำรินเขียวสัมพันธ์และฮุนเซนฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ไปอีกสามล้านคนมึงจะเอาเวลาที่ไหนไปพัฒนาวะไอ้เพนโบนา ขณะเดียวกันเพจกองทัพภาคที่สองได้สรุปสถานการณ์แนวชายแดนไทยกัมพูชาประจำวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมณ เวลา สิบสี่นาฬิกาสถานการณ์โดยรวมตรวจพบความเคลื่อนไหวทหารฝ่ายกัมพูชาในบางพื้นที่ตรวจพบโดรนในพื้นที่ตอนในหนึ่งครั้ง แปด ลำ พื้นที่ชายแดน สิบหก ครั้ง หกสิบเจ็ด ลำ ปัจจุบันกองกำลังทั้งสองฝ่ายยังคงวางกำลังตามแนวที่มั่นของตน ฝ่ายไทยจัดกำลังพลประจำจุดเฝ้าตรวจตามเหตุการณ์เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามและเตรียมความพร้อมปฏิบัติการตอบโต้ตามสถานการณ์กองทัพภาคที่สองได้จัดการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคไทยกัมพูชาระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ จุดผ่านแดนถาวรช่องสงำอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษโดยมีแม่ทัพภาคที่สองทำหน้าที่ประธานคณะกรรมการฝ่ายไทยและผู้บัญชาการภูมิภาคทหารที่สี่ทำหน้าที่ประธานคณะกรรมการฝ่ายกัมพูชาการประชุมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อบรรลุข้อตกลงหยุดยิงอย่างเป็นรูปธรรมโดยทั้งสองประเทศได้ให้คำมั่นร่วมกันในการปฏิบัติตามข้อตกลงที่กำหนดได้แก่การไม่ใช้อาวุธต่อกันการไม่เคลื่อนย้ายหรือเสริมกำลังการไม่ดำเนินการใดๆที่อาจก่อให้เกิดการยั่วยุซึ่งกันและกันตลอดจนความร่วมมือกันปฏิบัติตามกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัด ทั้งนี้การประชุมในวันนี้เป็นการประชุมระดับกองเลขานุการคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคไทยกัมพูชาเพื่อประสานรายละเอียดในการปฏิบัติและกำหนดแนวทางในการดำเนินการร่วมกันอันจะนำไปสู่การประชุมอย่างเป็นทางการของคณะกรรมการในระดับสูงต่อไป ล่าสุดเพจ Army Military Force รายงานว่าเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีทหารกัมพูชาเกณฑ์ชาวบ้านมาบุกรื้อลวดหนามหีบเพลงและยางรถยนต์รวมทั้งทำลายสแลนที่ทหารไทยขึงไว้เป็นอาณาเขตเพื่อไม่ให้ชาวเขมรลุกล้ำอธิปไตยพื้นแผ่นดินไทยที่บริเวณบ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วโดยสถานการณ์กำลังตึงเครียดอย่างหนักอย่างไรก็ตามพบว่าทหารกัมพูชาใช้ชาวบ้านเป็นโล่มนุษย์มีการตะโกนด่าทอและยั่วยุทหารไทยด้วยถ้อยคำหยาบคายหวังให้เกิดการปะทะกัน ท่านี้แกนนำชาวเขมรได้สั่งให้ชาวบ้านทำลายสิ่งกีดขวางของทหารไทยทั้งหมดพร้อมสั่งให้ยึดดินแดนของไทยที่ทหารไทยประจำการอยู่และให้เตรียมพร้อมถ่ายคลิปหากมีการปะทะกันและให้ตะโกนว่าทหารไทยทำร้ายชาวบ้านกัมพูชาทหารไทยปล้นดินแดนกัมพูชา ส่วนเพจกองทัพบกทันกระแสก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่าฮุนเซนหลอกใช้ประชาชนใช้ชาวบ้านเป็นโล่มนุษย์พยายามรุกล้ำอธิปไตยและยั่วยุทหารไทยพื้นที่บ้านหนองจาน